สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาศึกษาการเคลื่อนที่แบบกลิ้งกันนะครับ โดยการเคลื่อนที่แบบกลิ้งนะครับก็คือเป็นการเคลื่อนที่รูปแบบหนึ่ง ซึ่งการเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยการเคลื่อนที่เนี่ยสองแบบรวมกันนะครับ การเคลื่อนที่แบบแรกนะครับก็คือการหมุนนะครับ การหมุนหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า rotation นะครับ มันก็คือเป็นการที่เคลื่อนที่ก็คือหมุนอยู่กับที่นะครับ ให้เรานึกถึงวัตถุชนิดใดชนิดหนึ่งมันหมุนอยู่กับที่นะครับ เราก็เรียกว่า rotation นะครับ การเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยเราจะพิจารณาที่ความเร็วนะครับที่สองตำแหน่งนะครับ เพื่อเพื่อการง่ายนะ เราก็จะดูความเร็วที่ด้านบนกับความเร็วที่ด้านล่าง เราก็จะพบว่าความเร็วที่ด้านบนเนี่ยมันก็จะมามีทิศไปทางขวานะครับ ความเร็วเชิงเส้นเนี่ยที่ผิวด้านบนเนี่ยของไอ้ทรงกลมอันเนี้ยมันจะมีทิศไปทางขวานะครับ โดยความเร็วเชิงเส้นเนี่ยมันจะมีทิศตั้งฉากกับรัศมีนะครับของ ทรงกลมอันนี้นะครับตั้งฉากกันนะ แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีความเร็วเชิงเส้นนะครับที่ผิวของมันเนี่ยไปทางด้านซ้าย นะครับ เราก็จะพบว่าความเร็วด้านบนนะครับเชิงเส้นด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมันมีทิศตรงข้ามกัน ในขณะที่ความเร็วที่จุดศูนย์กลางมวลของมันนะครับเป็นศูนย์เพราะว่าอันนี้มันหมุนอยู่กับที่ โอเคไหมครับ อันนี้เราเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบหมุนหรือ rotation การเคลื่อนที่อีกแบบหนึ่งเราจะเรียกมันว่าการ ไถลนะครับหรือ translation นะครับ เราจะพบว่าการเคลื่อนที่แบบนี้เราจะคุ้นเคยกันดีนะครับ มันก็จะเหมือนกับกล่องนะที่เราศึกษาในวัตถุเกร็งทั่วๆไปก็คือกล่องมันก็จะเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกันทั้งทั้งกล่องเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นความเร็วด้านบนความเร็วที่จุดศูนย์กลางมวลความเร็วด้านล่างเนี่ยมันก็จะมี ขนาดเท่ากันหมดเลยทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับ เมื่อเรานำการเคลื่อนที่แบบหมุนนะครับกับการไถลมารวมกัน เราก็จะได้การเคลื่อนที่แบบกลิ้งนะเราก็จะได้การกลิ้งเกิดขึ้นมานะครับ ดูความเร็วด้านด้านบนนะครับ ความเร็วที่ด้านบน อ่า อันนี้สมมติว่าความเร็วด้านบนมันเป็น v v บนนะ อันนี้ก็เป็น v บน พอมันมารวมกันแล้วนะครับ รวมกันแล้ว v บนบวก v บน มันก็กลายเป็นอะไรครับ อ่า มันก็จะเยอะขึ้นนะ เป็น สอง v บน ถูกไหมครับ ส่วนความเร็วที่จุดศูนย์กลางมวลนะครับ ถ้าเป็นการหมุนเนี่ย ความเร็วที่จุดศูนย์กลางมวลมันเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันหมุนอยู่กับที่ ในขณะที่ตรงนี้ v บน v ที่จุดศูนย์กลางมวลนะครับ v ข้างล่างมันเท่ากันหมดเท่ากับ วี ซี เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้น v ด้านบนตรงนี้ผมก็เลยเท่าเขียนว่าเท่ากับ สอง วี ซี เอ็ม นะครับ ส่วน v ที่จุดศูนย์กลางมวลนะของการหมุนเนี่ยมันมีความเร็วเป็นศูนย์ของอการไถลเนี่ยมันมีความเร็วเป็น วี ซี เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นที่จุดกึ่งกลางเนี่ยมันก็จะมีความเร็วเป็น วี ซี เอ็ม นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับอันนี้ไปทางซ้าย อันนี้ไปทางขวา เพราะฉะนั้นมันขนาดเท่ากันที่ทางตรงข้ามก็หักล้างกันนะครับ ความเร็วที่จุดสัมผัสด้านล่างตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นศูนย์ โอเคไหมครับ ไอ้ไอ้อย่างเงี้ยเราเรียกว่าการกลิ้งนะ การกลิ้งก็คือมันมีการหมุนไปด้วย พร้อมกับการเลื่อนตำแหน่ง โอเคไหมครับ ไถลเนี่ยมันเลื่อนตำแหน่งอย่างเดียว แต่ไม่หมุน อันนี้หมุนอย่างเดียวไม่มีการไถลโอเคไหมการหมุนนี่คือหมุนอยู่กับที่อย่างเดียวไม่ไถลแต่อันนี้ก็คือไถลอย่างเดียวไม่หมุน พอสองอันนี้รวมกันกลายเป็นการเคลื่อนที่เรียกว่าการกลิ้ง โอเคนะ ตอนนี้ทุกคนเข้าใจแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ลองมาดูการกลิ้งนะครับ ถ้าเราดูการกลิ้งเนี่ย เราก็จะพบว่า ถ้ามันกลิ้งไปหนึ่งรอบนะครับ กลิ้งไปหนึ่งรอบ ระยะที่มันเคลื่อนที่ได้เนี่ยก็คือเท่ากับระยะของเส้นรอบวง ถูกไหมครับ ก็คือเท่ากับ s ก็จะเท่ากับสอง พาย r นะครับ ไอ้กลิ้งแบบนี้เราเรียกว่าการกลิ้งแบบไม่ไถลนะครับ จากความสัมพันธ์นะครับนิยามของมุมเนี่ยในหน่วยของเรเดียนเนี่ย เราจะพบว่าเซตามันเท่ากับส่วนโค้ง s นะครับหารด้วยรัศมีคือ r นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนอีกอย่างหนึ่งได้ว่าอะไรครับ s เนี่ยมันจะเท่ากับเซตาคูณกับ r ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ามัน เเคลื่อนที่ไปหนึ่งรอบนะครับ เคลื่อนที่ไปหนึ่งรอบ เราก็จะเห็นว่า เซตาของเราก็คือหมุนไปมุมที่มันกวาดไปเนี่ย มันก็จะกวาดไปเท่ากับสองพาย นะครับ เท่ากับ r ก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับ s ของเราก็คือเท่ากับสองพาย r นะ ก็คืออันเนี้ยมันกลิ้งโดยไม่ไถลก็คือมุมที่มันกวาดไปได้กับระยะการเคลื่อนที่ของมันจะเท่ากันนะ ผิวสัมผัสตรงนี้เท่ากันเลย ไม่มีการไถลเกิดขึ้น นะครับ จากสมการนะครับผมดูสมการ s เท่ากับเซตา r เนี่ย ผมให้เป็นสมการ star แล้วกัน ผมจับ มัน diff ทั้งสองข้างนะ หรือเอาเวลาหารนะครับ ผมก็จะได้ความสัมพันธ์เป็นอะไรครับ v นะไอ้ s ส่วน t ก็คือกลายเป็น v นะ เอาเซตาหารเวลาก็กลายเป็นโอเมก้านะครับอ่าหรือใครจะบอกอัตราการเปลี่ยนแปลงก็ได้ก็ diff ไปนะครับ ก็จะได้ว่า v เท่ากับโอเมก้า r แล้วก็จะได้ diff v ครั้งหนึ่งนะครับ เอา t หารเนี่ย มันก็จะกลายเป็น a นะครับ เอา t หารโอเมก้าก็จะได้กลายเป็นอัลฟา r โอเคไหมครับ นั่นหมายความว่าถ้ามันเป็นการกลิ้งนะครับ โดยไม่ไถลเนี่ย มันจะต้องการเคลื่อนที่จะต้องสอดคล้องกันโดยที่ว่า s ต้องเท่ากับเซตา r v เท่ากับโอเมก้า r แล้วก็ a เท่ากับอัลฟา r นะครับ ถ้ามันสอดคล้องกับเงื่อนไขตรงนี้เนี่ย การกลิ้งนั้นจะเป็นการกลิ้งโดยไม่ไถล นะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อไรก็ตามนะครับ v ไม่เท่ากับโอเมก้า r นะครับ a ไม่เท่ากับอัลฟา r ถ้าเงื่อนไขเป็นพวกนี้แสดงให้เรารู้ได้ทันทีเลยครับว่าการเคลื่อนที่นั้นเป็นการกลิ้งแบบมีการไถล นะครับอ่ะทีนี้พอกลิ้งแบบมีการไถลมันจะมีสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ มันก็จะมีเรื่องของแรงเสียดทานเกิดขึ้นนะครับ เราก็จะพบว่าเนี่ยจริงๆแล้วการที่มันกลิ้งไปได้นะ พื้นเนี่ยมันต้องมีแรงเสียดทานไหมครับ อ่า มันจะต้องมีแรงเสียดทานเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีแรงเสียดทานมันมันหมุนอย่างเงี้ย มันเป็นไงครับ มันก็ เอ่อจะต้องหมุนอยู่กับที่ มันก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้ เพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าตะกี้เราเห็นใช่ไหมว่าที่จุดสัมผัสด้านล่างเนี่ย V ทางซ้ายกับ V ทางขวาเนี่ยมันหักล้างกันนะ ก็คือมันเหมือนกับสัมผัสแตะกัน พอดีนะครับ อ่า มัน มันแตะกันพอดีเลย V เป็นศูนย์ที่จุดนั้น เพราะฉะนั้นที่จุดเนี้ยมันไม่มีการไถลเกิดขึ้น ถ้ามันไม่มีการไถลเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแรงเสียดทาน กลิ้งนะครับหรือแรงเสียดทานสถิตตรงตรงเนี้ยมันจะมีค่าเป็นศูนย์ โอเคไหมครับผมก็เลยสรุปว่าถ้านะครับ v นะครับ เท่ากับโอเมก้า r ถ้าเป็นเงื่อนไขนี้นะครับเราจะได้ว่าเป็นการกลิ้งโดยไม่ไถล นะครับแรงเสียดทานนะครับที่ที่จุดสัมผัสตรงนี้ นะครับ F ตรงนี้นะครับนะแรงเสียดทาน F ตรงนี้ จะมีค่าเท่ากับศูนย์ โอเคไหมครับ แต่ทีนี้มันจะมีกรณีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้ามันกลิ้งเร็วมากเลย นะถ้าโอเมก้าเนี่ย ถ้าโอเมก้านะครับ มันมีค่า มากกว่า นะ การเลื่อนตำแหน่งนะก็คือผลของการหมุนเนี่ยมันมีค่ามากกว่า ผล ของการเลื่อนตำแหน่ง นะครับ หรือผมจะเขียนว่า v เนี่ยเชิงเส้นนะมันน้อยกว่าโอเมก้า r เหตุการณ์แบบนี้นะครับ v น้อยกว่าโอเมก้า r คือผลของการหมุนมันมีมากกว่าการเลื่อนตำแหน่งนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลา เราเล่นปิงปองนะครับแล้วเรา topspin นะครับก็คือลูกปิงปองเนี่ยหมุนติ้วเลยหมุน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 เร็วมากขณะลอยอยู่ในอากาศนะครับพอมันสัมผัสกับพื้นนะครับมันก็จะไม่สอดคล้องกับเงื่อนไขที่ว่า v เท่ากับโอเมก้า r เพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยลูกปิงปองอ่ะมันหมุนเร็ว นะครับกว่า การเลื่อนตำแหน่งใช่ไหมครับเพราะว่ามันมันเคลื่อนที่มาช้าๆมันยังไม่มีความเร็วในแนวแกน x เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์เนี้ย v มันจะต้องน้อยกว่าโอเมก้า r อีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าไอ้ v ตัวเนี้ยมันเป็น v ตรงไหนอย่างที่เราทราบกันนะครับว่า v ตะกี้ผมพิจารณาสามตำแหน่งถูกไหมด้านบนนะครับส่วนตรงกลางแล้วก็ด้านล่างไอ้ v ตรงเนี้ยมันจะเป็น v ที่จุดศูนย์กลางมวลครับเป็น วี ซี เอ็ม นะ วี ซี เอ็ม อันนี้ก็ไอ้พวกนี้เหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับเป็น วี ซี เอ็ม อ่า A ก็เป็น เอ ซี เอ็ม นะครับอ่าเป็นที่จุดศูนย์กลางมวลเป็นความเร็วที่จุดศูนย์กลางมวลถ้ามันเท่ากับโอเมก้า R นะครับมันจะกลิ้งโดยไม่ไม่ไถลแรงเสียดทานตรงนี้จะกลายเป็นศูนย์ไปเลย นะแรงเสียดทานเป็นศูนย์ โอเคไหมครับ แต่ถ้าเกิด วี ซี เอ็ม น้อยกว่าโอเมก้า R อันเนี้ย ความหมายของมันก็คือเป็นการกลิ้งโดยมีการไถลละนะครับแต่ทิศของแรงเสียดทานไปทางไหนครับถ้าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ นะเราก็จะพบว่าไอเนี่ยมันหมุนหมุนหมุนเร็วใช่ไหมเพราะฉะนั้นทิศของแรงเสียดทานเนี่ยมันจะ มีทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ โอเคไหมครับอ่าเราก็จะพบว่า F เนี่ย อ่าถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะผมก็จะเขียนว่า F นะแรงเสียดทานมีทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ โอเคไหมครับ ในขณะที่เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ถ้าแรงเสียดทานมีทิศเดียวกับ การการหมุนนะครับ ขอโทษครับ ถ้าแรงเสียดทานมีทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ นั่นก็หมายความว่าไอ้ลูกปิงปองนะที่ผมตกมาเนี่ยลงพื้นพอสัมผัสพื้นปุ๊บ มันก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเชิงเส้นนะ จุดศูนย์กลางมวลมันจะเคลื่อนที่ เร็วขึ้นนะ เพราะว่าแรงแรงลัพธ์เนี่ยมันไปทางขวาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นลูก วัตถุชิ้นนี้มันก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเชิงเส้นที่เพิ่มขึ้น ในขณะที่ไอ้ตัว F ตัวเนี้ย นะครับ R มันมีทิศไหนครับ อ่าผมลาก R ให้มันไปตั้งฉากกับแรงนะ ก็ลาก R ลงมา R มันทิศอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น R cross F เป็นยังไงครับ R อย่างนี้ F อย่างนี้ อ่า มันก็จะเกิด torque ทิศยังไงครับ ทิศต้านการหมุนนะครับ มันก็จะเกิด torque ในทิศพุ่งออกจากหน้าจอ ถูกไหมเอา R cross F ก็จะได้อ่า torque ทิศพุ่งออกจากหน้าจอนะครับ ซึ่งมันต้านการหมุน นั่นก็หมายความว่าไอ้ ทรงกลมอันนี้หรือลูกปิงปองนะที่ผมพูดถึงเนี่ย มันก็จะหมุนช้าลง นะ แต่ว่าการเคลื่อนที่ความเร็วเชิงเส้นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น โอเคไหมครับ มันก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้กรณีที่ วี ซี เอ็ม มันน้อยกว่า โอเมก้า R คือผลการหมุนมันมากกว่า วี ซี เอ็ม อ่ะ คราวนี้ลองยกตัวอย่างอีกตัวอย่างนึงครับ ถ้าสมมุติว่า ผมเอาใหม่นะครับ ผมโยนโบลิ่ง โยนลงไปเลยนะ บนพื้น พื้นฝืดมีแรงเสียดทาน แต่ตอนที่โยนเนี่ยลูกโบลิ่งของผมเนี่ยไม่หมุนเลย นะ ลูกโบลิ่งของผมเนี่ยไม่หมุนเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแต่อะไรครับ มีแต่ ความเร็วเชิงเส้นอย่างเดียวนะ ทุกจุดเนี่ยเป็น translation ถูกไหม ด้านบนก็ ก็มี V V ด้านบน V ที่จุดศูนย์กลางมวล แล้วก็ V ด้านล่าง V เท่ากันหมดเลย ถูกไหมครับ แต่ว่าถามว่าแรงเสียดทานถ้ามันเป็น translation เนี่ย การเลื่อนตำแหน่งเนี่ย ถามว่าทิศทางของแรงเสียดทานมีทิศไปทางไหนครับ จะทิศเดียวกันเคลื่อนที่ไหม ไม่ใช่แล้วนะครับ ทิศของแรงเสียดทานมันก็จะมีทิศ ตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นะครับ เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานมันก็จะมีทิศไปทางนี้ครับ โอเคไหมแรงเสียดทานก็จะมีทิศไปทาง ซ้ายมือนะครับ หรือตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นะ เหตุการณ์นี้ก็คือว่า ถ้า วี ซี เอ็ม ใช่ไหม วี ซี เอ็ม ของผม มีค่ามากกว่า โอเมก้า R นะครับ อันนี้คือผลของการเลื่อนตำแหน่ง มีผลมากกว่าการหมุนนะ เพราะ วี ซี เอ็ม มันมากกว่า โอเมก้า R ทิศทางของแรงเสียดทานจะมีทิศ เป็นไงครับ ตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นะครับ มีทิศตรงข้าม นะ ตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ อ่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้นะครับเราก็จะพบว่าอะไรครับอ่าไอ้ตรงนี้ torque มันไม่ใช่อย่างนี้แล้วเนาะ torque ที่เกิดขึ้นก็คือเราก็จะได้ว่า F ไปทางไหนนะครับ F ของเราไปทางซ้ายนะครับ R ของเราทิศไหนครับทิศลงนะ F ไปทางซ้าย R ของเราทิศลงนะครับอ่าเพราะฉะนั้น R cross F มันก็จะมีทิศเป็นยังไงครับทิศพุ่งเข้าหน้าจอนะครับซึ่ง R กับ F เนี่ยเอ่อมันทำให้เกิด R cross F อันนี้นะ torque อ่าใครยังงงเรื่อง torque กลับไปดูเรื่อง torque นะครับ torque ของเราเนี่ยมันเท่ากับ R cross F นะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ย R cross F อันนี้มันก็คือจะทำให้มีทิศพุ่งเข้าไปในหน้าจอก็คือมันเสริมการหมุนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้อะไรครับทำให้โอเมก้ามันเพิ่มขึ้นนะเกิดความเร่งเชิงมุมก็คือทรงกลมอันนี้นะหรือลูกโบลิ่งที่ผมบอกโยนไปเนี่ยมันหมุนเร็วขึ้นแต่ว่าแรงเสียดทานเนี่ยมันเป็นไงครับมันมีทิศตรงข้ามกับการเลื่อนตำแหน่งนะหรือตรงข้ามกับการเลื่อนตำแหน่งนะ วี ซี เอ็ม กับ F มันอ่ามันทิศตรงข้ามกันนะครับเพราะฉะนั้นความเร่งเชิงเส้นมันจะมีทิศไปทางซ้ายนะครับก็คือต้านการเลื่อนตำแหน่งเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ก็คือเราจะได้ว่าวัตถุจะเป็นไงครับหมุนเร็วขึ้นแต่ความเร็วเชิงเส้นมันจะลดลงโอเคไหมครับถ้าเหตุการณ์สีชมพูนะ วี ซี เอ็ม มันน้อยกว่าโอเมก้า R เหตุการณ์นี้เราจะพบว่ามันจะหมุนช้าลงแต่ความเร็วเชิงเส้นเพิ่มขึ้นโอเคไหมครับอันนี้ก็คือเหตุการณ์ต่างๆนะครับของการกลิ้งแบบมีการไถลนะสรุปขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ากลิ้งโดยไม่ไถลมันจะได้เงื่อนไขว่า S เนี่ยนะครับหรือมุมที่ระยะที่มันเคลื่อนที่ไปได้เนี่ยจะต้องเท่ากับเซตา R หรือ วี ซี เอ็ม จะต้องเท่ากับโอเมก้า R นะครับแล้วก็ เอ ซี เอ็ม ของเราต้องเท่ากับ อัลฟา R นะครับถ้าเกิดเหตุการณ์สอดคล้องกับเงื่อนไขนี้มันจะเป็นการกลิ้งโดยไม่ไถลถ้าเป็นเหตุการณ์นี้นะครับเราจะพบว่าแรงเสียดทานนะครับที่จุดสัมผัสตรงนี้มันจะมีค่าเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีงานเนื่องจากแรงเสียดทานเกิดขึ้นเลยนะเพราะเพราะว่า F เป็นศูนย์นะครับเพราะมันสัมผัสแตะกันพอดีเฉยๆนะไม่มีการไถลเกิดขึ้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า วี ซี เอ็ม น้อยกว่า โอเมก้า R นะครับเราจะได้ว่า F เนี่ยมันจะมีทิศเดียวการเคลื่อนที่ทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่เร็วขึ้นแต่หมุนช้าลงนะถ้า วี ซี เอ็ม มันมากกว่า โอเมก้า R F จะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ทำให้วัตถุเป็นไงครับหมุนเร็วขึ้นนะครับอ่าหมุนเร็วขึ้นแต่เคลื่อนที่ช้าลงนะครับโอเคงั้นคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ขอบคุณมากครับ